สวัสดีครับผม เจอกันร้านใน หมู่บ้านอีกร้านหนึ่งครับผมร้านดาบแหลมมาเลยมาซิมนานครับผม เพิ่นปิดไปช่วงหนึ่งเพิ่นเปิดแล้วครับผม รอบนี้จัดร้านสวยมากเลย ร้านดาบแหลมอาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยว บรรยากาศดีครับผม มาซิมฝีมือแม่ค้านานแล้วเอาเส้นเล็กเลยนะครับผม
ของเราเอาเป็นเส้นเล็กเนาะค่ะ
ครับ ต้มยำน้ำตกน้ำใสครับผม ราคาก็ถูกครับผม ผัดไทยก็มี นี่ครับร้านขวัญใจวัยรุ่นน้องๆเนี่ยมากินนี่เลยแหละครับผม
ยังครับ หมูกรอบแม่กันยัง
เอากะเพราหมูกรอบพิเศษ
ครับ
ไข่ดาวครับผม
นี
เอาเหมือนกันครับเอา
่
ครับ
เหมือนกัน
<laughs>
ครับ
โอ้ของยำบอกพิเศษดีกว่า บอกไข่ดาวครับ
ของจอมเอาธรรมดาเนาะ
โดนถึงน้ำเลยลงเลย เรือ
ว้าว
ใส่เอวกินแรงนะ
ปิดไปช่วงนึงมาครับเมื่อกี้
เมียนค่ะ โควิด
ท้ายรถแล้วว่า
เขามาหลายรอบอยู่ครับเพราะเห็นเปิดเจ้าเทีย
โอ้ ว่ามันส่วงติดธุระบ่เนาะ
<laughs> อันนี้น้ำมันยังครับ
ไอ้น้ำปรุงค่ะ
โอ้มันมีน้ำปรุงสูตรพิเศษนะครับผม
คิวตรงนี้ยังไม่
ได้ลองกันหมูกากหมูใหญ่ๆครับ
อยากบอกเค้ก
วันดีเนาะเพิ่งได้ข้าวเดี๋ยวลบปิดรถ
ดูความเข้มข้น
วันนั้นไม่ซื้อเนื้อ
เป็นมาเป็นของเซาเลย
ของเท่าที่แล้ว
เอาเลยครับไม่ต้องเอาซุปไลท์ครับผม ชอบแบบดิบๆโอ้ หมูนี่น่าจะนุ่มมากเลยครับนี่ ครับ ใจเท้าด้วย นี่ที่เด็ดครับผม นี่ของแท้เลยสิครับ ตลาดได้มีกาก
โอ้แมงแบบ
กระเทียมเจียวใหญ่ๆอย่างสินี่เฮ้ย ข้นๆ โอ้แซ่บมากเลยครับผม เดี๋ยวมากินโดนมันเทศแบบอลังมากเลย ใส่ตะพริกก็กินได้เลยนี่ สุดยอด เริ่มจาก นะครับใส่กะปิหอมๆด้วยเลยรอบนี้ ก็พริกลงไปเลยครับ ขึ้นเป็นแบบบีบแบบนี้นะครับผม แบบสไตล์ ซอสพริกอย่างดีครับผม กินกับข้าวไข่เจียวนี่สุดยอดนะครับ น้ำตาลนิดหน่อย ส้ม ละลายกะปิก่อนครับ ว้าวเส้นเล็ก หอมกะเพราหมูกรอบครับผม เมนูเด็ดของร้านนี้เลย สวัสดีครับผม สวัสดีกับ ทรงผมใหม่ นี่ครับที่เด็ดเลยร้านนี้เคยมาต้อนรับแขก VIP กันดูก่อนในอันมากินด้วย เพิ่งแต่อันนี้นะครับผมนี่ กากหมูใหญ่ กรอบเหมือนเดิม สุดยอด ต้องเล็กครับผมน้ำตกข้นๆ ผักของโปรดมาเลย แซ่บมาก อร่อยอย่างมากมายมหาศาลครับผมสุดยอด
มันเป็นยังวะ
แต่ลองพักขึ้นนานครับก๋วยเตี๋ยวแซ่บ
แล้วตอนนั้นแบบน้องมันก็ ร้อย อาทิตย์ ว่าแบบราคาเรา ช่วงแบบ
ว้าวมาก
นักดนตรีแต่ว่ามีมาห้าลูกบอลลูก
ก็แบบออก มันเป็นแบบหลาน ก็
กากหมูใหญ่
เทื่อละสองอันสามแบบ
แซ่บสุดคือโหระพา แซ่บมากเลย สุดยอดครับผม
เตาสิ่งเตาอาเตาดังดังธาตุนะครับ เตาประหยัดถ่านเตาเนี่ยยากนะครับ หรือว่าจะเป็นเตาเศรษฐกิจก็ดีนะครับ
สุดยอดเนื้อสาเลยสบายเลย
เบาๆนะครับเด้อด้านทางหน้าทั้งในด้านทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ผู้สนจิตสนใจต้องการจะได้คงจะได้เตานะครับ เตาสิ่งเตาอาดนะครับ เตาดังเป็นดังธาตุนะครับ
แซ่บมากครับผม แม่ค้าเก่งครับทั้งก๋วยเตี๋ยวทั้งข้าวเอาอยู่ อาจจะเพาะน้ำนี่น้ำสูตรพิเศษพร้อมน้ำปรุง ว้าว จุกเลยเยอะครับผม เดี๋ยวถามแม่ค้าจักบาทครับ จักบาทครับก๋วยเตี๋ยวก่อนแม่ค้า
กระเป๋านั่งบ่ค่ะ
ครับ
40 บาท
40 บาทครับผม จิบมันได้ครับผม แซ่บ สุดยอดเลย ร้านใดแบบขวดแบบข้นๆจังซี่ตุ้ยๆจังซี่นี่ครับ ก๋วยเตี๋ยวสุดยอด แซ่บมาก อร่อยอย่างมากมายมหาศาล สุดยอดครับผม